สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะกัสจังก็จะมาทำรีวิวนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Kissu Kissu นั่นเองนะคะ ซึ่งก็มี Product อยู่ สอง ตัวตอนนี้นะคะ ก็คือตัว Aura Shining Cream นะคะ ตัวนี้นี่ก็จะเป็นเพื่อหน้าขาวใสนะคะ หน้าเนียนสำหรับคนที่มีปัญหารอยดำรอยแดงฝ้ากระจุดด่างดำช่วยได้หมด หรือไม่มีนะคะ เหมือนกัสจังไม่มีพวกรอยดำรอยแดงนะคะ ใช้ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้หน้าใสขึ้นผิวสวยนะคะ เวลาไม่แต่งหน้า หรือเวลาแต่งหน้าเนี่ยผิวก็จะดู glow เหมือนมีออร่านะคะ นี่อันนี้คือหน้าที่แต่งหน้าแต่งเต็มมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัว Acne Control นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะ จะเป็นหลอดแต้มสิวนะคะสำหรับแต้มเฉพาะจุด หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากให้มีสิวเกิดขึ้นในอนาคตอีกนะคะ ก็สามารถแต้มได้ทั่วหน้าเลยก็คือทานะคะ เราไม่ทำให้หน้าลอกด้วยที่สำคัญก็คือ อาจจะไม่เห็นผลเร็วพวกเหมือนผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้กัดผิวกัดสิวนะคะประมาณวันสองวันแล้วยุบเอออาจจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ไม่เกินนี้นะคะ แต่ว่าผลที่ได้คือเห็นผลจริงๆแน่นอน แล้วก็ไม่กัดหน้าไม่ทำให้หน้าลอก เพราะว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยผลิตมาจากธรรมชาตินะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวแรกให้ดูเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบเอออยากเห็นรีวิวเป็นคลิปก็จะได้เห็นกันอย่างละเอียดเลย กับตัวแรกตัวนี้คือ Aura Shining Cream อย่างที่บอกนะคะ รูปกระปุกก็จะเป็น Crystal Cube แบบนี้เป็นสี่เหลี่ยม ตอนนี้ก็คือเป็นกระปุกที่หกของอาจารย์แล้ว ตัวนี้ <laughs> อันนี้ใช้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยจะมาแกะกระปุกใหม่ อันนี้เพิ่งเบิกลงมาจากสต็อกข้างล่าง ซึ่งตัวกล่องของ Aura Shining Cream จะเป็นแบบนี้ ของแท้นะคะ วิธีการดูสัมผัสเอานิ้วลูบลูบได้เลย ตัวโลโก้เนี่ยจะเป็นปั๊มนูน คือลูบแล้วจะเหมือนว่า เอ้ย แปะสติกเกอร์หรือเปล่า เพราะมันนูนออกมา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ มันคือปั๊มไปบนกล่องเลย แล้วก็ข้างบนนะคะ ลูบเนี่ยจะนูน จะมันวาว ลูบแล้วจะรู้สึกได้เลยว่ามันนูน อันนี้ก็เป็นกล่องสีชมพูนะคะ ซึ่งล็อตใหม่นี้ต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่า อันนี้เป็นกระปุกสีเงินนะคะ ล็อตใหม่นี้เราผลิตมาเป็นกระปุกสีทองค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้มีของปลอมระบาดนะคะ แล้วก็กวาดซื้อทุกโรงงานเลยนะคะ ที่เป็นกระปุกสีเงินเพื่อที่จะมาก๊อปปี้ของ Kissu Kissu นะคะ เราก็เลยต้องใช้กระปุกสีทองก่อนเพราะว่าของเราขาดตลาดนานมากแล้วลูกค้าก็ request รอกันมานะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวคนก็คิด เอ๊ะ แล้วเปลี่ยนเป็นสีทองของปลอมจะไม่ตามมาอีกหรอ คือตอนนี้เนี่ยเรากำลังดำเนินการนะคะ ที่จะทำผลิตภัณฑ์ เอ่อ บรรจุภัณฑ์นะคะ เป็นรูปแบบของเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้ได้ แต่ว่าล็อตใหม่นี้ก็จะเป็นสีทองนะคะ ประสิทธิภาพก็จะเหมือนกัน รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ อ่า สำหรับเพื่อนๆที่อยากสั่งซื้อก็คือสามารถดูรายชื่อ Kisser นะคะ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยได้ในเว็บไซต์ kissukissuclub ดอท คอม ได้เลย คือตัวแทนในเว็บเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนที่มีการยืนยันตนนะคะ ปลอดภัยมั่นใจได้ว่าเป็นของแท้ อันนี้เปิดมานะคะ อันนี้คือเนื้อครีมขนาด สิบห้า กรัม แต่ตัวบรรจุของกระปุกเนี่ยมันจะใส่ได้ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ แต่เราจะบรรจุไว้ สิบห้า กรัม มันก็เลยจะดูเหมือนไม่เต็ม เนื้อครีมนะคะ จะนุ่มมากเลย จะแปะให้ดู มันจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อเซรั่ม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบเซรั่มเหลวๆเลย แค่ทาบางๆนะคะ ทั่วใบหน้า มุดเอามาแค่นี้ทาบางๆ ดูแล้วก็ ถูจะรู้สึกได้ว่ามันมีความนุ่มละมุนเหมือนเนื้อเจล ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้แบรนด์ระดับเคาน์เตอร์ ไม่ขอเอ่ยยี่ห้อ ราคาประมาณหมื่นกว่าบาท หนึ่งขวดประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ ก็จะรู้เลยว่ามันคือสัมผัสเดียวกัน ซึ่งเป็นเหมือนสารเอ่อสารสกัดของแบบว่าหัวเชื้อของครีมที่ได้รับความเข้มข้นมาก พอลูบแล้วเนี่ยมันจะนุ่มละมุน คือลูบเนี่ยมันนุ่มกับผิวมากๆเลย อันนี้คือความรู้สึกที่ได้สัมผัสตัว Aura Shining Cream ตัวนี้นะคะ และที่สำคัญคือ มันไม่ทำให้หน้าแห้ง เพราะมันไม่ได้มีสารประหลอดหรือสารอะไรที่ไปกัดผิวหน้าจนผิวหน้าเรารู้สึกว่าเออแห้งเราใสขึ้นมา แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยที่ มีผิวหน้าแห้งอยู่แล้วนะคะ และปกติก็บำรุงด้วย มอยส์เจอไรเซอร์ อยู่แล้วก็ขอแนะนำว่าให้ทาตัวนี้ก่อน แล้วก็ยังต้องบำรุง moisture นะคะ เพราะว่า Aura Shining Cream ไม่ใช่ มอยส์เจอไรเซอร์ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทา moisture แล้วคุณหน้าลอก แล้วคุณเลิกทาคุณก็ยังหน้าลอกอยู่ดี เพราะตัวนี้ไม่ได้ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ แค่ไม่ทำให้หน้าแห้ง แต่ว่าสามารถปรับผิวหน้าให้ขาวใส แล้วก็เปล่งดูมีออร่ามากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ โดยเอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นผลกันนะคะ ตั้งแต่ สาม วัน สี่ วัน ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไม่เกินแน่นอน เห็นผลแน่นอน หรือว่าบางคนเนี่ยใช้ไปแค่ สอง วันนะคะ แต่งหน้ารู้สึกเลยหน้าเนียนใสขึ้นนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากดูรีวิวนะคะ รูป before and after นะคะ แล้วก็มีรูปของลูกค้าหลายๆคนมากๆเลยนะคะ ทั้งที่มีเรื่องปัญหารอยแดงรอยดำฝ้ากระ หรือว่าบางคนแค่เป็นเหมือนหน้าผากไม่เรียบเนียนเหมือนหน้าไม่เรียบเนียนอะไรเงี้ย ใช้ไปประมาณ ห้า วันนะคะ เรียบเนียนขึ้นจริงๆ แล้วเราก็มีการทดสอบสารประหลอดนะคะ จากตัวแทนจำหน่ายของเรา แล้วก็ลูกค้าของเรานะคะ ที่เขาเอารูปมาแชร์ให้ดูโดยการเออเขาอัพลง Instagram นะคะ มาแชร์ให้ดูว่า เออทำวิธีการทดสอบเป็นยังไง ก็คือครีมของเราไม่มีสารประหลอดจริงๆนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว Acne Control นะคะ ก็จะเหมือนกันโลโก้เนี่ยจะเป็นปั๊มนูนนะคะ แล้วก็เออจะเป็นตัวหลอด แต่ว่าเราไม่มีสินค้ามาโชว์นะคะ เนื่องจากว่าของหมดนะคะ ตัวออร่าจริงๆแล้วก็ขาดตลาดไปนานมากเลย ก็อย่างที่บอกเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยกัน เออพอครีมผลิตเสร็จแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการหาบรรจุภัณฑ์ เอ่อที่อาจจะต่างสีหน่อยนะคะ ส่วนตัว Acne Control ตัวนี้ของหมดนะคะ จะเข้ามาวันจันทร์ รูปร่างของหลอดเออของตัว Acne เนี่ยก็จะเป็นเป็นเป็นหลอดยาวอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นฝาสีชมพูคริสตัล น่ารักน่าจุบมาก สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจนะคะอยากลองใช้ผลิตภัณฑ์ก็สามารถสั่งซื้อจากตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท kissukissuclub ดอท คอม นะคะ แล้วก็เข้าไปหน้าในหน้าตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็จะมีพวกรายชื่อตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะ หรือว่าอยากติดตามข่าวสารนะคะ ดูรีวิวดูว่ามีดาราเซเลบคนไหนใช้บ้าง หรือว่าลูกค้าคนไหนใช้ที่เห็นผลจริงๆแล้วบ้างเนี่ย เข้าไปดูได้นะคะ ทั้ง Instagram Facebook แล้วก็ Twitter นะคะเอ่อ Facebook เนี่ยชื่อว่า facebook dot com slash kissukissuclub ติดกันนะคะ หรือว่า search ใน Facebook ว่า Kissu เว้นวรรค Kissu เว้นวรรค club นะคะ ส่วน Instagram กับ Twitter นะคะ ชื่อ at kissukissuclub ติดกันเช่นกันนะคะ ก็ เออสามารถเข้ามาดูได้นะคะ รับรองว่ารีวิวของเราเนี่ยเป็นรีวิวจริงๆ ไม่ใช่รีวิวที่เออจ้างดาราขอให้ดาราลงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีดาราหลายท่านขอไปลอง แต่ก็มีแค่บางท่านเหมือนกันที่ส่งรีวิวมาให้นะคะว่าเออใช้แล้วชอบเห็นผลจริงๆ รวมทั้งก็มีพี่ๆนะคะในวงการหลายๆคนนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมาเป็น kisser กันเองแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบน่ายินดีมากๆเลย เพราะว่า มันก็ยากเนาะที่จะให้ดารามาขายของขายผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนเขาก็อยากขายเพราะเขารู้สึกว่าใช้ดีจริงๆ แล้วเขาก็อยากบอกต่อ อยากไปนำให้คนอื่นใช้ต่อนะคะ ก็ไปส่งต่อความน่ารักน่าจุ๊บนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อเข้าไปในวิธีดังกล่าวนะคะ เดี๋ยวก็จังจะเขียนรายละเอียดนะคะใน description ข้างล่างไว้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าอยากใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สามารถดูตามรายละเอียดข้างล่างได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ